สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่อเสาวรัตน์ค่ะ
มีชื่อเล่นไหมคะ
เรียกเปิ้ลก็ได้ค่ะ
คุณเปิ้ลนะคะค่ะคุณเปิ้ลตอนนี้เรียนอยู่คอร์ส
ค่ะ
N อะไรคะ
ก็ N1 นะคะ
ค่ะ
ค่ะสอบระดับภาษาญี่ปุ่น
เปิ้ล
N1
ค่ะเปิ้ลปัจจุบันทำงานหรือเป็นนักศึกษาอยู่คะ
ค่ะ ค่ะ เป็นทำงานแล้วนะคะ ก็อยู่บริษัทญี่ปุ่น เป็นทางด้านโรงงานค่ะ อยู่แถวเมืองใหม่บางพลีค่ะ
ค่ะค่ะคุณเปิ้ลตอน เรียนกับอาจารย์แบงค์นะคุณเปิ้ลมีความรู้สึกหรือความประทับใจอะไรได้ไหมคะที่เรียนกับอาจารย์แบงค์อะค่ะ
ค่ะก็ คืออาจารย์สามารถถ่ายทอดสำหรับคนไทยที่เรียนภาษาญี่ปุ่นได้ดีอะค่ะเพราะว่าอย่างที่เราเคยไปเรียนที่อื่นๆนะคะเขาจะเป็นคนญี่ปุ่นมาสอนคนไทยบางอย่างที่เป็นเรื่องของคนไทยก็จะไม่สามารถจะสื่อสารถ่ายทอดให้กับเราได้รับทราบได้อย่างเพราะว่าเขาเองก็จะไม่รู้ภาษาไทยอย่างถ่องแท้แต่อาจารย์รู้ทั้งภาษาไทยด้วยรู้ทั้งภาษาญี่ปุ่นอย่างดีด้วยเลยสองอย่างประกอบกันแล้วทำให้เราเข้าใจมากขึ้น แถมมีการเทคนิคพิเศษที่ช่วยสอนให้เราจดจำได้เร็วขึ้นแล้วก็ได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
บรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
บรรยากาศก็เป็นกันเองดีนะคะก็มีคุยกันนอกเรื่องบ้างสนุกสนานกันในหลายๆเรื่องนะคะได้ประสบการณ์ใหม่ๆไม่ใช่เฉพาะในเนื้อหาในเรื่องการเรียนอย่างเดียวเราก็ได้เรื่องความรู้ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนอย่างการใช้ชีวิตในญี่ปุ่นบางอย่างที่อาจารย์ ไปใช้ชีวิตมาบางอย่างเราก็ไม่ทราบมีอย่างนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่ได้รับรู้ค่ะ
คุณเปิ้ลมีอะไรจะฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์อย่างมากนะคะ
อืม
คือเราก็เรียนมาเป็นคอร์สแรกแต่ก็รู้สึกว่าอาจารย์ทุ่มเทนะคะตั้งใจสอนให้กับนักเรียนทุกคน แล้วก็อาจารย์มีการเตรียมตัวมาอย่างดีค่ะ
อื
รวมทั้งอุปกรณ์หรือสื่อการสอนก็ครอบคลุมดีมากค่ะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นด้วย
ม ขอบคุณค่ะคุณเปิ้ลค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ